สาเหตุที่ทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้เช่าไม่ประสบความสำเร็จตอนที่ 2 ทำเลที่ตั้งไม่เหมาะสม การเข้าถึงยาก อยู่ในซอยลึกการจราจรติดขัด ไม่มีที่จอดรถเพียงพอหรือเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะลำบาก ทำให้ลูกค้าไม่สะดวกมาใช้บริการ ขาดกลุ่มเป้าหมาย ทำเลที่ตั้งที่ไม่มีชุมชนหนาแน่น ไม่มีโรงเรียน มหาวิทยาลัยหรือสำนักงานใกล้เคียงทำให้ขาดผู้ใช้งาน คู่แข่งสูง มีสนามฟุตบอลให้เช่ารายอื่น ที่ใกล้เคียงจำนวนมาก และมีบริการที่ดีกว่า ทำให้ส่วนแบ่งทางการตลาดลดลง คุณภาพสนามและสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ดีพอ หญ้าเทียมเสื่อมสภาพเร็ว เลือกใช้หญ้าเทียมที่ไม่มีคุณภาพหรือขาดการบำรุงรักษาที่เหมาะสม ทำให้พื้นผิวไม่เรียบแข็งกระด้างเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของผู้เล่น ระบบระบายน้ำมีปัญหา ระบบระบายน้ำไม่ดีจะทำให้สนามฟุตบอลหญ้าเทียมน้ำท่วมบ่อยครั้งทำให้สนามไม่สามารถใช้งานได้เมื่อฝนตกสร้างความไม่พอใจให้ลูกค้า แสงสว่างไม่เพียงพอ ระบบไฟส่องสว่างไม่สว่างพอสำหรับเล่นในเวลากลางคืน ทำให้วิสัยทัศน์ไม่ดีและไม่ปลอดภัย